สวัสดีครับ ผมนายคฑาวุธ พุฒเขียว คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาไฟฟ้าสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้จะมาเสนอเรื่องกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ธรรมดา แบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกัน 1. กล้องจุลทรรศน์แบบง่ายหรือแว่นขยาย ซึ่งใช้เพียงเลนส์นูนเพียงอันเดียวเป็นตัวช่วยในการขยายวัสดุให้ใหญ่ขึ้น และภาพได้จะเป็นภาพเสมือน 2. กล้องจุลทรรศน์แบบเชิงซ้อน เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่มีระบบเลนส์ที่ทำหน้าที่ขยายภาพสองชุดด้วยกันคือ เลนส์ใกล้วัตถุ และเลนส์ไกลวัตถุ โครงสร้างโดยทั่วไปของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงธรรมดา มีส่วนประกอบดังนี้คือ ส่วนฐาน ส่วนแขน ลำกล้อง แผ่นหมุน เลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์ใกล้ตา วงล้อปรับภาพ แท่นวางวัตถุ คอนเดนเซอร์ ไอริส ไดอะแฟรม แหล่งกำเนิดแสง การใช้กล้องจุลทรรศน์คือ 1. การจับกล้องและเคลื่อนย้าย ต้องใช้มือหนึ่งจับที่แขน และอีกมือหนึ่งรองที่ฐานของกล้อง 2. ตั้งลำกล้องให้ตรง 3. เปิดไฟเพื่อให้แสงเข้าลำกล้องได้เต็มที่ หมุนเลนส์ใกล้วัตถุ ให้เลนส์ที่มีกำลังขยายต่ำสุดอยู่ในตำแหน่งแนวของลำกล้อง 5. นำสไลด์ที่จะศึกษามาวางบนแท่นวัตถุ โดยปรับให้อยู่กลางบริเวณที่แสงผ่าน 6. ค่อยๆ หมุนปรับภาพหยาบให้กล้องเลื่อนขึ้นช้าๆ เพื่อระยะภาพแต่ต้องระวังไม่ให้เลนส์ใกล้วัตถุกระทบสไลด์ตัวอย่าง เพราะจะทำให้เลนส์แตกได้ 7. ปรับภาพให้ชัดเจนขึ้นด้วยปุ่มปรับภาพละเอียดวัตถุที่นักศึกษาไม่อยู่ตรงกลางให้เลื่อนสไลด์ให้มาอยู่ตรงกลาง 8. ต้องให้ภาพขยายใหญ่ขึ้น ให้หมุนเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายสูงกว่าเดิมมาอยู่ในตำแหน่งแนวของลำกล้อง จากนั้นปรับภาพให้ชัดเจนด้วยปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้น ห้ามปรับภาพด้วยปรับภาพหยาบและจะทำให้ระยะของภาพหรือจุดโฟกัสของภาพเปลี่ยนไป 9. บันทึกกำลังขยายโดยหาได้จากผลคูณของกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุกับกำลังขยายเลนส์ใกล้ตา ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ